กิจกรรมบิงโกมาใหม่นะครับ รอบนี้มาเป็นขาปู่กระบี่ SP ชิ้นฟิวชั่น ชิ้นที่เราสามารถได้รับจากกิจครบรอบ 4 ปีในจุดพลุแล้วก็มาพร้อมกับตัวธนะของสัตว์วิญญาณ SP ตัวแรกของเกมธนะของฉลามวาฬเพชฌฆาตมีอะไรในตู้อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตัวทางหน้าของกิจกรรมมาใหม่นะอันนี้เนี่ยตอนช่วงถังซานก็จะมีตัวกิจกรรมตีบอสเข้ามาให้กับเราด้วยนะครับ โหมีแต่คนใช้ปู่กระบี่เต็มไปหมดตัวปู่กระบี่สิติดถังซานซะแล้ว ในรอบนี้เนี่ยจะมีทางหน้าของกิจ หมากกระดานนะครับหรือว่ากิจบิงโกของเรานะและของรางวัลรอบนี้เนี่ยเป็นของรางวัลที่เป็นไฮไลท์หลักๆอยู่ก็คือฐานะของขาปู่กระบี่ SP ชิ้นฟิวชั่นนะครับ โดยชิ้นดั้งเดิมเนี่ยเราได้จากกิจจุดพลุเนาะที่อยู่ในฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ เขาบอกว่าชิ้นนี้ 1 ดาวแดงนะครับเมื่อคุณได้รับการเลื่อนกระดูกพิเศษเนี่ยตัวปู่กระบี่นะครับ จะได้รับทางด้านของจิตกระบี่ 3 คะแนนอย่างถาวรซึ่งสามารถเปิดใช้งานทักษะพรสวรรค์ในต้นไม้แห่งพรสวรรค์ของปู่กระบี่ได้นะครับอ๋อ มันได้แต้มเพิ่มขึ้นในการอัพ skill นะครับ4ดาวนะครับเมื่อปลดล็อกกระบี่นะครับ ความสามารถพิเศษของตัวทักษะกระบี่ความเสียหายท้ายของปู่กระบี่เพิ่มขึ้น 500% โอ้ให้เยอะมาก แต่ว่ามันจริงๆมันแทบจะบังคับเลยไม่งั้นเราไปอัพ skill ไม่ได้นะครับ5ดาวนะครับเมื่อปลดล็อก skill นะครับ ทักษะพิเศษในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้ สายโจมตีของเรานะครับที่เป็น ด้านวิญญาณจำนวนที่มากที่สุดนะครับที่ออกไปเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายควบคุมหรือว่าสายป้องกันนะครับจะได้รับดาบ2เล่มทันทีสอดคล้องกับที่เราอัพเสริม skill ในที่เป็นต้นไม้เสริม skill นะครับ เมื่อจำนวนผู้ที่ออกไปเล่นเนี่ยต่างกัน มากที่สุด ตัว ฝั่งทีมของเรานะครับจะได้รับกระตุ้นเอฟเฟกต์ข้างต้นก็คือได้รับดาบฟรีเร็วขึ้นนั่นเอง แต่บอกตรงนะว่ามันเป็นการแปลที่ยากมาก เพราะว่า skill ปู่กระบี่แปลยากสัสๆ6ดาวนะครับทักษะความสามารถนะครับหลังปลดล็อกทักษะเวียนที่4แล้วเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าดาบพิเศษดูดซับนะครับส่งคืนทันทีเอฟเฟกต์นี้ trigger ได้1ครั้งในช่วงต้นการต่อสู้ต่อการเล่น1เล่มนะครับคือเมื่อเรา trigger กระบี่ปุ๊บกระบี่มันจะโดนดูดซับกลับทันทีอ่ะก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ดีแต่ตรงๆนะถ้าจะดูความสามารถชิ้นพวกนี้เราอาจจะต้องอ้างอิงจากบิวที่เราไปทำอยู่ในตัวละครเราครับนั่นแหละก็คือที่เราจะต้องทำนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถได้รับอันนี้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ จาก quest ประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถได้รับอันนี้ได้ฟรีเหมือนเดิมนะครับก็คือได้รับใบสุ่ม10 ใบ เนี่ยมันก็จะให้เรา10ใบเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปทำ quest อะไรต่างๆนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะติดปัญหาเรื่องแต้มไม่พอหรือว่าอะไรไม่พอก็สามารถมาสุ่มไอ้พวกจิตพวกเนี้ย สักธง2ธงได้ครับ มันจะได้เป็น quest เสร็จสิ้นนะครับ ได้ทองเฉย ก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับก็จะได้มาเป็น9ใบ9ใบฟรีนะแล้วก็สัตว์วิญญาณตัวแรกที่เป็นระดับสีรุ้งนะครับนี่คือสัตว์วิญญาณตัวแรกเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ เรียกว่าเหมาะกับทีมทั้งตัวปู่กระบี่ปิงตี้เทพีแห่งแสงแล้วก็อีห้าวนะครับ ความสามารถก็คือการริเริ่มนะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดได้รับการป้องกัน3ชั้นสร้างความเสียหาย 600% ของพลังโจมตีสูงสุดให้กับศัตรูและลดค่าป้องกันของศัตรูในตอนเริ่มต้นลงนะครับเท่ากับจำนวนรอบสามารถเอฟเฟกต์นี้ได้2ครั้งทักษะนี้ใช้ได้เพียง1ครั้งในการต่อสู้หลังจากการใช้ทักษะแล้วความเสียหายของศัตรูทั้งหมดจะได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ 50% โอ้ชิ้นนี้ดีมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าระดับ SP ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับมันเริ่มมาแล้วนะครับมันเริ่มมาแล้วนะระดับ SP โอ้โหเรียกว่างานนี้จุ่มครึ้ม มาเรามาเปิดเล่นขำๆดูครับ แต่คิดว่าไม่น่าได้หรอกถ้าเป็นระดับนั้นอะคอนสักอันยังไม่ออกเลยเนี่ย เนี่ยคอนสักอันยังไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้กิจกรรมนะครับมันก็จะเป็นของรางวัลอะแล้วก็ของรางวัลด้านล่างนะครับรางวัล step นะจะมีเป็นธงมีเป็นพวกกระดูกต่างๆให้นะครับ270เนี่ยเป็นกระดูกอกฐานะของตัว ถังหยาจะไม่แน่ใจว่าชิ้นนี้มีไปแล้วหรือยังอะถังหยาจะมีกระดูกทั้งชิ้นทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ย นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นทุกๆชั้นของตัว buff พิเศษเพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม 40% สูงสุด 400% 4 ดาวเมื่อถังหยาโจมตีจะรับชาร์จจะได้รับทางด้านของตัว stack 2ชั้นสูงสุด 10 ชั้น 6 ดาวนะครับเมื่อถึงเลเวล 10 ที่เป็นตัว stack ทางด้านของ ดอกบัวพิโรธนะครับจะได้รับทางด้านของตัวดอกบัวพิโรธพิเศษเพิ่มความเสียหายท้ายให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างถาวร 300% เป็นอกที่แรงอย่างกับฟิวชั่นนะครับ <laughs> แรงโคตรนะครับแล้วก็จะเป็นสัตว์วิญญาณ SSR เลือกได้ก็ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะ เป็นไงบ้างครับสำหรับฐานะของตู้ บิงโกนะครับรอบนี้มาเป็นของใหญ่ๆ2ชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์วิญญาณ SP ตัวแรกของเกมแล้วก็กระดูกปู่กระบี่ SP Fusion นะครับก็เอามาเสริมการเล่นทักษะรวมถึงสำคัญเลยคือการที่ได้แต้มที่จะเอาไปอัพค่าทักษะของเขานะครับไม่งั้นเนี่ยการบิวต่างๆเนี่ยมันจะขาดตอนได้มากเลยนะยังไงคลิปนี้จานเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกุราคาฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 นะครับช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ